สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลงมาดำนายามแลงพี่น้องเอ้ย ดำนาบาดสีเขียวคือแดดวะ โอ้ แล้วละสองไฮ่นะ ไวอะดิ เหลือสองไฮ่ ไวอะลี เอ้ย แม่กับผัวดำไวอะลี เอ้ย แม่คือปลาอยู่ทางหลังหมู่ เอ้ย
ไปบ่ได้ กดรถเฮา กินซะก่อน
แม่กินซะก่อน
ก็ได้
เขาเห็นเจ้าไล่ตู้อย่ารู้โหด แต่งรถลงทุนขนาด โคตรลงทุน
มันวะ
มันขาบ่ได้เนาะ
ใส่น้อยเดียว
โอ้ย บ่ได้เบิ่งแล้ว คิดว่าใส่น้ำ บ่ได้เอาลงมาให้เนาะ บ่ได้หิ้วลงมายาย
มันเย็นแฮงนะ กินบ่อยากได้อีแม่
มันแข็งเนาะ
กะใส่มา เอากะก่อนพี่น้อง เฮ้ย สวัสดีค่ะ หาบ่อนตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ว่าดำแต่เทิงลงเลยติอันนี้ โทรศัพท์ซ้ำสิฮ้อนพี่น้อง
อย่าลอยม่วน ดำนาดีบ่ ม่วนล่ะ
โดย ภาษา เออ โอ้ย จะไปพาสอน เออ
ม่วนอยู่
ม่วนค่ะ แม่ใหญ่จะนอนบ่หลับหวานเนาะ
จักจอกกินอยู่คืน
พี่น้องเอ้ยอาจจะฮ้อนแดดไปโทรศัพท์
หลายครั้งคนละเรื่องเลยแม่
โดย
แม่ไปตอบอย่างเรื่องหนึ่งเด้อค่ะ
กินจักจอก
ประมาณ3 จอกลอย
แม่ใหญ่แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเลย
เก่งเด้อสามจอก
แม่น
ฮ้อนก็ฮ้อน อากาศคือแดด มันแดดแรง
ตั้งกล้องก่อนพี่น้องเพราะว่ากล้องมันแบบ มันสิฮ้อนโพด
เหือพี่น้องเอ้ย ดำน้ำแรกก็แดด
ดำยามแลงมันแดด
อืม
เมื่อยบ่ใหญ่
ก็บ่ได้เมื่อยหักแดด เดินไป
เมื่อยเลยปัว เดี๋ยวก็ไป
เรียกกินขี้ไข่ซะมาแล้ว
<laughs>
เลียเอาซะหัวนะ
มันจะสิเกลี้ยงกว่าเสร็จบ่ แม่นมันจะเกลี้ยงกว่าเสร็จแล้วเลีย
คนละมาด ก็เอามาเดียวกันมันจะไว
ใช่ดำมาเดียวกันก็บอกแกลูกนะ
เพื่อจักเซน
ไม่ใหญ่เถื่อใส่เถื่อจักเซน
ไม่ไง
ฮะ
ใส่เสื้อจักเซนะ
3-4 เส้นลอย
จะได้เมื่อป้าไม่ใหญ่รอมาก่อน
มื้ออื่น สิได้ที่นะ
บ่ได้กินท่อมน้ำแท้
ฮะ เพราะว่าวันจันทร์ถึงน่ะ
แต่หนาวมึงเอ๋ย
ฮะ
บางกล่องไม่เอื้อยนะฮะอย่ามาดู
ๆอายา
อันเบื้องหลังของการว่าแหวะๆนะพี่น้องหันมาดูให้ป้าลุงเบิ่ง จะได้เมื่อแล้วพี่น้อง ป้าลุงสิคิดฮอดแล้วบาดคิดฮอดน้องอ้วนเด้โอ้ย อ้วนสิเมื่อแล้วจ้า
เมื่อแล้วก็เสื้อซักเรืออยู่
เมื่อในดักเขาก็คิดฮอดแล้วลูก
พ่อ แล้วสัก
มันเปื้อน
บ่ ส่งได้ทงยางนะเรือก็
ใส่ไปเลย
สิเมื่อแล้วเขาคิดฮอดแล้วเนาะมา จน15มื้อนี้คือจังหวะแม่นบ่โอ๊ยบ่แม่นแม่นบ่
อืม
หลง
หาไม่นี่
หลงแล้วหลงแล้ว
เออจ้องแม่เอื้อยมันผิดนะลูกหล่ะ
หาไม่นี่
ร้อย ไปปีนกล้องแม่เอื้อยมาชอบนี่แน่
พี่เอามาดิบัตรเจ้ายืนน่ะ
มาบนขนาดสามเจนี่
เออจับโลด
ถ่ายเอาอีแม่กับผัวเด้อลูกเด้อ
โดย
อ้าว
จับตะลุ่มโลด แก่เสือออกมันเป็นตะปี
ถ่ายเอาอีแม่กับผัวลูกหล่ะ
เวลาพออาบน้ำให้น้ำ
โดย
นี่แม่เวลาพออาบน้ำให้นะ การแขวไปเอ้ย
โดย
พามือใส่
แม่น
กินพามือซะก่อนเพื่อสิอาบน้ำแล้ว น้ำเป็นตะสร้างน้ำมันตื่นอยู่ ยามนอนนี่คันบ่ได้กอดกันบ่ได้รับ
เออ
ลูกคนอยากแยกร่าง
แม่
กอดผู้นั่นกอดผู้นี้
แม่ พ่อทางใต้ ขั้วไปทางใต้ก็นวล อ้วนไปทางเหนือก็ถูกบ่
โอ้เรือ อันยืนบอลเก่า พี่ยังมาพี่
ตัดยาว
ดีใจอยู่สิได้เมื่อแล้วนี่
บอกว่าเราอ่ะ
คันใหญ่ซำ คันใหญ่ซำบักดำนี่ยังบ่เมื่อเลยแม่เอ้ย
อืม
อีหลี
แต่เมื่อจับปลาเมื่อพอ ได้กินมา
เขาก็สิมาตามมาคือเก่าหั่นแหละ
แม่น่ะบ่ปานใดดอกแม่น่ะ
ปีแล้วเนี่ยนะเขายังมาตามมาเลยแม่
นั่นแหละจ้ะ
เกี่ยวข้าวเขาเด้
อืม
ขึ้นเมื่อแนมขึ้นไปว่าสิบ่เมื่อเลยได้ แนมขึ้นไปแวบๆเห็นว่ากันกับแม่แน่เมื่อนำการเฮาบ่ได้สั่งเขาพอแน่
อืม เอาละเลย
อันนี้บ่ยากดอกเพราะว่ามาหลายมื้อและสมควรอยู่
อืม
ตอนแรกก็พอว่าสิเมื่อส่งแต่วันพฤหัส เพราะว่าเว้ากับแม่มันว่าเมื่อ2-3มื้อนึงดอกป้าตดตอก2-3มื้อตั้งแต่วันที่3วันนี้วันที่เท่าไหร่
ตอนแรกมาแบบพาไปเกี่ยวคนน้องไปเกี่ยวแล้วก็มาส่งแม่
เออเออนะ เอาบุญน้องเกียร์แล้วก็ย่างมาเลย
น้องนักเรียนแล้วไปงานแจกต่อ
อืม
มันเจ็บนี่ บ้านใด
เอาตามมา
เฮ้ยคุณเด้ เฮ้ยจักบาทเด้
ไปตัดผมเด้อครับไปเกรียนผมปลาแมลง
เต้ขึ้นสุภาพเข้ากับตุก
ไปกรีดผมก่อน
ลองตีมันแล้ว
กี่ผม ตึกหน่อยเขาตัดแป๊บเดียวหาพันกี่ อืม
โอ้ยใหญ่ ขึ้นไปบ่ได้
ใช้ ใช้มันเสีย ลองตัดคนแบบนั้นก่อน
อีหยังมึงว่าหยังดินี่ หือ
กูว่ากูสิเตะบักอ้วนมันสิเตะเจ้าคืนมันวะ เตะบักอ้วน
โอ้สิมาเตะคืนน่ะ เอาตาต่วนเห็นตกขนาดแล้ว วันนี้เมื่อบัดท่านอาจารย์โลกเขาตาต่วนเห็น
คนละอ้วน
มึงนั่นแล้ว อ้วนมึงนั่นแล้ว
เอาเขาว่าตอนใด
ไปยังว่ายังบ่สอสองผัวเมียนี่หวาน ฉ่ำค่ะ
หวานนะ
หวานฉ่ำ
บ่
ไม่ได้สอบไปทางนั้น ไม่ได้ฟังไผทางนั้นว่าไผสิเว้าหยัง
ว่าไม่ได้กับเมื่อ
สิเตรียมสิกลืนกินกันอยู่ อยากให้มันขำไว้
นั่นคือว่าทางใต้กับบริยินว่าทาง
กลางคืนจะกิน
มื้อแลงจังกินแม่
มีตังสองตู่
ทางใต้ก็บ่ได้เฮือทั้งแม่
มีตังสองตู่ปูไม่ใหญ่
มีแต่ลูกสาวอีแม่นั่นแหละแหง ผู้นั้นกับผัวเขาผู้นั้นกับผัวเขา
แม่เลย
สุดท้ายก็เขาก็อยู่กับเมียเขา
เจ็บปวดรุนแรง
เจ็บปวดโทรมายามใดบอกว่ามีแต่อยู่กับเมีย
กะลี
แต่ผมพี่ว่าเรื่องอื่นบ่
บ่ไหว พี่น้องป้องป้ายเก็บคำที่
ก็ไปว่าหนูก็กำลังใจว่าโอ้
แล้วก็ไปคลิปหน้า
นางเขากำลังคิดฮอดเจ้าว่าดีใจตอนนี้พี่แต่ว่าอยู่กับเมีย โอ้ยเขาคนคือเขาบอกว่า ว่าล่อว่าดี
อ๋อ
ลาโด ผู้ฟังเอ้ย
อันนี้ แล้วจ้อง แล้วก็ไปอยู่ห่มกูเด้อ
ตัดตัดยากเนาะ ซอยตัดง่าย
เพื่อสิต้มมื้อไหร่ ผู้ได้ตัด
จักบ่มีหยังบ่ได้ว่าเจ้าว่า ไปก่อนเนาะ
ไปนอนเรือน
อุ้ยยังกะว่ากูมันกำลังสิกิน
เห็ดตกข้างหน้าให้กูเนี่ยทอน งาเบฮีงัวนะทอน เฮ็ดไปกูเนี่ยทอน เฮ็ดไปกูเนี่ยมันจะลงน้ำแล้วมันนี่
ย่างไปออกโลดปูปู ตาย
มันอยากตายนะ
อย่างนี้ได้อย่าง
เอ้ยตีก้นไม่ใช่เอ้ย
กูขึ้นเด้กูขึ้นเด้มึงแม่งนะเขาจะตีจู เฮ้ยกูขึ้นได้อ้วนเลย
ตอนนี้ได้กับบ่มึงอะส่วนเลย
ใช่
ไปสร้างดิเอียงพี่น้องเอ้ย
โอ้มีทางผ่านแล้วป้าย
เดินแล้วมันอยากมึงอะ
มันยังไงแต่ว่าแม่มันถึงหลอกล่อ มันมีวิธีหลอกล่อ
แม่มันใช้วิธีหลอกล่อ
พี่น้องเอ้ยพวกงูใกล้ๆนั่นนี่แหละอาจสิยาวในเด้อคลิปนี้
ผู้พังเอ้
แม่มันเห็นสบายแล้วมันมีเวลาไปหารับจ้าง
อย่าเด้อ
จ่อ
มีน้ำเลย
มันบ่นี่บ่
แม่มันก็พอ หิน
เดียวแล้ว
กะไปเด้เนาะจนครึ่งทาง โอ้ จาหน้าน้อยมึง อู้จะพูดไปให้ลุ่มเลยได้
เป็นอะไร
ไป
เอากระต่ายมาที่ลงมา
ของมัดก้าอยู่ไส
เน็ตต่อหรือบ่ได้เน็ตต่อ
ไปดำเด้อ
เน็ตต่อหรือบ่ได้เน็ตต่อมัดก้า
มัดก้าให้เอาไปดำเลยมัดก้าไปเลย
สุดหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย สุดหน้าแล้ว เหลือน้อยหนึ่งให้ เมื่อย
โอ้ยเฮ็ดกะบ้าลายกันมันก็หาย ที่มันนั่งอยู่ใช่ไหม
มาจังมาครับ
เวลาบ่มีผัวก็ไปหา
ไปครับไปเลย
แค่หมัดใหญ่ฮะ
ยายให้มันหัวให้บ่ให้กอก มาดาม
ทางนี้ผัดพากันว่า คิดว่าไรนี่ว่าปลูกเขาวะ ดีจังว่าบ่ตื่นแล่นนั่น กับน้องจังมาสิพากัน
ให้กูแล่นไปแล้วมันตื่นแล้ว แล่นทำไมเขาวะ
พากันแหลงว่าปัก
จากที่มันอยู่ซื่อๆ ดีอยู่แล้ว ไปให้กระตึก
นั่นแหละ นั่งอยู่ข้างหน้าตรงพูดมันบ่เข้าได้ มันเห็น
น้ำเขานี่กินโลด เขาบ่กินบ่เบิด
บ่ มื้ออื่นนะเขาเจ้าสิดำเทิงมาบ่
ในที่สุดก็เสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกไฮ่ใหญ่ไฮ่หนึ่งพี่น้อง ไฮ่ยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวแบบนี้เนาะ เก่งกันทุกคนเลย สู้กันทุกคนเลยทีมงานครับ น้องจีโน่นั่น นางดำซ้า นางก็เลยเป็นคนกล้าแทนเนาะ เออ มายายจีโน่ มายาย มายายเบิดนะ
พี่น้อง
ดำนาต่อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อน ผู้ซ้ำไฮ่นี่ก็คือแม่กับสามีนางนั่นเองนะคะ เลิศค่ะ โอเค เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เว้นก็บ่ได้ยินเสียง